สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะคะ วันนี้แม่อ้อชวนปลูกผักนะคะ จะพามาชมสวนผักที่บ้าน ตอนเช้านะคะ ตอนเช้าผักที่สวน เออ อันนี้แม่อ้อเมื่อเช้าก็ เดินวนไปหลังบ้านไปเปิดน้ำมาไว้นะคะ อันนี้ก็คือผักเป็ดญี่ปุ่นหรือว่า watercress นะคะ ตัวนี้จะเป็นผัก watercress ฮาวายนะคะ เป็นผักเป็ดญี่ปุ่น อันนี้เป็นผักที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ แม่อ้อเก็บทาน เกือบทุกวันนะคะ อันนี้เอาให้น้องอันกินด้วยนะคะ ต้นดาวเรืองสวยเลย บรรยากาศตอนเช้านะคะ ผักอันนี้มีประโยชน์หลายอย่างค่ะ เป็นผักต้านมะเร็ง สรรพคุณแบบเยอะมาก ถ้าใครสนใจก็สั่งกับแม่อ้อได้นะคะ ตัวนี้แม่อ้อเพิ่งปลูกค่ะ เพิ่งลงปลูกเมื่อวานนี้ อันนี้แม่อ้อชำนะคะ ชำ ชำยอดที่มันมี มีข้อแก่ๆก็คือมันจะขึ้นเลยค่ะ ชำง่ายมาก นี่ค่ะ มีกล้วยด้วยนะคะ <laughs> อันนี้ ลูกกลมแล้วค่ะ เหมือนกำลังจะ ต้องตัดแล้วนะคะ แต่ยังไม่ตัดนะคะ เรารอให้สุก เลยเราค่อยตัด เอาให้สุกเต็มที่เลยนะคะ ค่อยตัด ต้นมะละกอของแม่อ้อมันด่างมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มะละกอด่าง <laughs> เดี๋ยวจะเอาเกลือมาโรย เขาบอกว่าเอาเกลือโรยรอบต้นมันจะหายด่างนะคะ ต้องลองดู มีมะนาว มะนาวได้กินแล้วนะคะ สองลูก ตอนนี้ลูกที่สาม สี่ ห้า หก กำลังขึ้นละ ต่อไปเราก็จะมีมะนาวกินไม่ขาดสายเลยค่ะ มันก็จะทยอยออกมาให้เรากินเรื่อยๆ พริกนี่เก็บกินไม่ทันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มีแค่ สามสี่ ต้นนี้ก็เก็บทานไม่ทันแล้วนะคะ บรรยากาศตอนนั้นฝั่งนั้นเป็นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น เดี๋ยวสักพักเราจะ จะเตรียมอาหารมาใส่บาตร มาทำบุญตอนเช้านะคะ มาใส่บาตรพระ อันนี้คือต้นกุหลาบ แม่อ้อเลี้ยงหอยเชอรี่ด้วยนะคะ เห็นไหม ฝั่งนั้น มีหอยเชอรี่ด้วยค่ะ สามีเลี้ยงไว้นะคะ ต้นกุหลาบน้องอันค่ะ ชอบมาเด็ด อันนี้ใบโหระพา อันนี้คือต้นกระชาย เมื่อคืนทำแกงส้มอร่อยมากค่ะ เอากระชายที่บ้านไปแกงส้ม อันนั้นต้นต้นขิงนะคะ มันคือขิง อันนี้ใบผักผงชูรสนะคะ เห็นไหมคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยมาก อ่า อันนี้คือต้นโกศลแม่อ้อชำใบค่ะ โกศลแม่อ้อลองชำใบดูใบก็ไม่ตายนะคะ ลองชำใบดู นี่ มันก็คือสวน อันนั้นอะสวนไม้ประดับเราไม้มงคลนะคะ แม่อ้อก็จะมีสวนผักไว้ทาน แล้วก็ มีไม้มงคลไว้ด้วยนะคะ ฝั่งนั้นก็คือฝั่ง ต้นไม้มงคลของแม่อ้อเองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมว่า มี ไม้มงคลอะไรบ้างนะคะ แม่อ้อชวนปลูกผักจะไม่ปลูกแต่ผักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการชวนปลูกไม้มงคลกันนะคะ อันนี้แม่อ้อจำหน่ายด้วยนะคะ มี หลายอย่างเลยนะคะ มีว่านนางคุ้ม มีต้นโกศล แล้วก็มีไม้ฟอกอากาศ มีหยกมรกต มีเงินไหลมา แล้วก็มี พับพึงด่างนะคะ แล้วก็มีว่านกาบหอย บันไดเศรษฐี แล้วก็เป็น ถุงเงินถุงทองนะคะ ที่ที่ปลูกอยู่ ตัวหยกมรกตต้นนี้มันจะออกเหลืองๆหน่อยเพราะว่า แม่อ้อมีความรู้สึกว่ารากเขาแน่นแล้วเขากำลังจะไปแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะพยายามเปลี่ยนกระถางให้มันเป็นกระถางใหญ่ น่าจะยื้อเขาไว้ได้อยู่นะคะ เพราะว่ารากเขาแน่นมากค่ะ เดี๋ยวพาไปชม เดี๋ยวพาไปชมข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ เดี๋ยวดึงออกก่อน อันนี้คือเศรษฐี กอบเงินนะคะ เศรษฐีกอบเงิน แล้วก็อันนี้โกศลนะคะ อันนี้ว่านางคุ้มนะคะ แล้วก็ นี่คือรวยไม่เลิกค่ะ อันนี้พระพึงด่างเห็นไหมคะ พระพึงด่างเล็กๆต้นนี้ ถ้าใครสนใจก็ทักมาเลยนะคะ สวยไหมคะ ด่างสวยนะคะต้นนี้ นี่ค่ะต้น แล้วก็จะมี เศรษฐี แล้วก็จะมีนะคะ ใบขาด อันนี้ถุงเงินถุงทองนะคะ ถุงเงินถุงทอง นี่ค่ะ ต้นข้างในว่านกับหอยสวยไหมคะ นี่ ก็แม่อ้อก็ขายนะคะ แม่อ้อขายต้นไม้มงคลอยู่ ถ้าใครท่านไหนสนใจก็ ทักแม่อ้อเข้ามาเลยนะคะ วันนี้แม่อ้อขอจบคลิปนี้ เดี๋ยวคราวหน้า ใครมาอัปเดตสวนแม่อ้อใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามนะคะ ช่องแม่อ้อชวนปลูกผักด้วยนะคะ แล้วก็มีเพิ่มเติมไม้มงคลมาใครสนใจก็ทักได้เลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ